ขอโทษจ้ะเมียจ๋า เดี๋ยวผัวรีบทำ คือหยิบมา ก็คือหยิบมาเลยแล้วก็อย่างนี้เหรอไอ้ทิ้งไหน นี่ปึ๊บทำไปเรื่อยๆโอเค
จ้าขอบคุณมากจ้ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ตกหลุมรักเธอเมื่อรักเธอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นพรหมลิขิตคือคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรที่น่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจ ห้ามมองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจในฉันคนนี้ให้ทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟน
เยอะค่ะคุณพี่ น้ำเยอะมาก เอากะทิเพิ่มมา สุดยอด
ที่เธอที่เธอส่งยิ้ม
สุดท้ายของอยุธยาเป็นเช่นไรไม่การะเกดมันเป็นเช่นไร และอีกสามร้อยกว่าปีจะอยู่อีกหรือไม่
จ้ะอันนี้น้องไม่ต้องรีบตอบนะ พี่จะเป็น dolly in ซึมๆเข้าหาน้อง ตึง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 เข้าไปฟื้นสักพัก
อีกสามร้อยกว่าปี
ความจริงก็คือเป็นคนไทยกันเองนั่นแหละ
ข้างหน้า อยู่จนถึงสามร้อยกว่า
ใช่
เนาะ
ปีข้างหน้าหรือไม่แม่การะเกด
ใช่ คือพม่ามาตีแค่ไม่กี่ครั้ง แต่คนไทยยังหาที่นั่นไง
อยุธยาเขียนแค่มากน้อย
เลยแบบ
สุดท้ายของอยุธยาเป็นเช่นไร
สะเตือนใจ
ใช่
แล้วอยุธยาเป็นเช่นไร อยู่จนถึงสามร้อยปีข้างหน้าหรือไม่แม่การะเกด
อ่ะ จ้ะ อ่ะเขาเข้าไปเสร็จตึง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 สักพักนะ
ตื่น
ตื่นอยู่
สักพักค่อยคิว
ตื่น
แม่กาลเกต
แม่การะเกด
พี่นายคะ
ว่ายังไงล่ะอเจ้าละมุนนะ
ยุคสมัยที่ข้าอยู่ ศูนย์กลางของดินแดงดินแดนไม่ใช่อยุธยาค่ะ
อ่าสองคนตกใจนะครับ
อ่า
ตกใจกันนิดนึงนะครับ
กลางของดินแดนไม่ใช่
อ่า
บีอีกแล้ว Acting Coach หนึ่ง
ระวังน้องมันทำตาม
อะไรอย่างนั้นแหละเพราะว่าเราห่วง
แบบครั้งที่แล้วอ่ะ
เป็นที่ที่ดีมาก ดีในเรื่องงามไส้
เอาตรงไหน ประมาณนี้นะเร็วอยากผ่านไหม
อ้อนยังไงล่ะ งั้นก็ถ่ายกันไปเลยซีเนี่ยถึงหกโมงเย็น
นี่จะผ่านนี้เหรอ
ถ่ายไปเลย
พี่ก็มีกล้องพี่เหมือนกันอ่ะทำไมอ่ะเนี่ย
อ้อน handheld
ถ้าพี่ป๊อปไปนู่นเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเรื่องหน้าอ้นไม่รับแล้วนะคะ เพราะอ้นจะรักษาหลัง
ได้แบกแน่วิ่งหน้า ได้แบกแน่
วันหนึ่งของเราอีกวันหนึ่งของใครอะโอเค ของเขาวันเดียวของเราสองวัน แล้วก็อีกวันหนึ่งเป็นใครอะ